สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ครับกลางวันนี้น้องมีนะครับรุ่นหนุนซับมาอัปเดตให้พี่พี่นะครับได้รับชมกันนะครับบอกเลยว่าแต่ละรายการวันนี้นะครับค่อนข้างจะสวยและคมเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้ก็เป็นรายการเด็ดๆที่ยังพอมีให้พี่น้องได้รับชมนะครับได้จับจองกันนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะครับนะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนหรือสาม,มารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทางออดีไลน์นะครับหรือสาม,มารถโทรสั่งซื้อได้ทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับเบอร์และออดีไลน์เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะนมาฮะเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยพี่รา,ายการตัวท็อปนี่ฮะแดงๆอย่างนี้เลยพี่นะยาแดงพี่นะแพงเสมอพี่ รายการนี้นะครับเลขโคดตํ้เบอร์หมายเลขสามสามสามรวมกันได้เก้าในครับรายการนี้นี่ฮะสวยสวยเลยพี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนะหน้ากากนะเสมือนจริงพี่นะครับหน้ากากเพินเสมือนจริงพี่ไม่มีรุ่นไหนแล้วนะครับที่ตอนนี้นะอาทิตย์สัปดาห์นี้นะมีรุ่นนี้พี่นะผมพูดถึงสวยงามมากพี่ด,ดูละดูริ้วรอยฮนะนี่ฮะ เส้นผมเส้นเกศาพี่นะฮะสวยงามที่ที่สุดแล้วพี่นะครับรายการนี้ขอที่400บาทนะจ๊ะรายการที่1น,นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สองรรายการที่สองพี่นี่ฮะเป็นรายการคล้ายกันพี่แต่รายการนี้เป็นรายการกระไหลทองหรือชุบทองนี่เองพี่นะชอทอเลขคนะเบอร์มาเลขสองสองสองพี่ลงยางม่วงมหาอำนาจนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอแบ่ไปพ,พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับมาเป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อกระไรทองลงยันน้ำเงินหน้าหลังเลขคูณเบอร์ตองห้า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 นะครับรายการนี้ลงยันน้ำเงินนะพี่นะขอที่สามร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะนะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นลงยาชมพูหวานๆนะครับเลขโค้ดเบอร์มาเลขตองหกกระดกซับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุกน้ําทองนะครับรายการนี้นะแบ่งปันพี่ที่สามร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันครับสามร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับต่อมาครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าพี่นี่ฮะ รายการนี้เลขคุตเัเบอร์หมายเลขตองสามพี่เนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะรายการนี้ก็350บาทพี่350บาทเนะ้พี่นะรายการที่5นะครับต่อมาครับรายการที่6ครับรายการที่6นะับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเลขคุตัเบอร์หมายเลขตอง8นะครับเลขคุตัเบอร์หมายเลขตอง8ลงยาน้ําเงินหน้าหลังรายการนี้ขอที่400บาท รายการนี้ขอที่400บาทพี่นะตองได้รวยพี่นะรวยรวยรวยครับนะรายการที่6นะครับนะสวยงามพี่นะครับขอที่400บาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ใหญ่รายการถัดไปนะเป็นรายการที่7ครับรายการที่7นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเลขโคตัมเบอร์หมายเลขตอง6หน้ากากชุ่มเงินลงยาจีวรคุยพื้นลงยาทงชาติรายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการนี้ขอที่300บาทครับพี่ๆนะครับสวยงามพี่นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับหน้าก,กากชุบทองลงยาจีวรเลขโคนเบอร์หมายเลข26รวมกันได้8รายการนี้ไม่ต้องแกะซีนนะพี่รายการนี้เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับขอที่300บอพอพี่ขอที่300บาทพอพี่นะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับนะเหลือองค์เดียวสุดท้ายแล้ว นะต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่9พี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่องค์เดียวเหมือนกันพี่รายการนี้เนื้อตะปูสังขะวนอนเลขคนตาเบอร์หมายเลข3 7เครับเลขคนตัเบอร์หมายเลข3าครับร,รบายการนี้ครับนี่เนื้อตะปูสังขะวนอนนะครับพี่นะครับนะเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่รายการนี้ขอที่280บาทรายการนี้ขอที่280บาทพี่เนื้อตะปูสังขะวนอนฮนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่10ครับรายการที่10พี่รายการที่เป็นเนื้อทองเหลืองสตินคุ้ยพืชลงยาม่วงลงยาจีวอนเลขโคดเจเบอร์หมายเลข12พี่รายการที่ขอ250บาทรายการที่ขอ250บาทนายกคู่400จัดให้ในะคร,รายการนะฮะรายการต่อไปนี้ยกคู่400จัดให้นะคร ต่อมาครับรายการที่11พี่รายการนี้เนื้อสตะลงยาทั้งเงินนะครับเลขคนจัเบอร์หมายเลข15เลขคนจบเบอร์หมายเลข15รายการนี้25 0ิบาทยกคู่400ครับต่อมาฮรรายการที่12ครับรายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อท้องเหลืองสาตินลงยาจีวรลงยาพื้นแดงเลขคนจัเบอร์หมายเลข37ครับรายการนี้250ิบาทนะครับนจับคู่400พี่ <c oughs> นะครับต่อมาครับรายการที่ สิบสามครับรายการที่สิบสามพี่รายการนี้เรียกคนจะเบิ์มาเรียกสิบเก้าเนื้อสตะารงยาฟ้ารงยาจีวอพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะจับคู่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่14ครับรายการที่14พี่รายการนี้เลขคนณตัเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวครับเลขหมายเลขรวยฮะเนื้อสตะลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรพี่รายการนี้เลขคนณเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวขอที่280บาทนะขอที่280บาทยกคู่ผมให้400ครับ ต่อมาครับรายการที่15รายการที่15มาเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะลายเสือรุ่นเลข8มงคลรุ่นเลขมงคลพี่นะเลขคนตำนเบอ,องค์นี้หมายเลข6นะหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข6รายการนี้ขอที่350บาทรายการที่ขอ350บาทครับพี่นะรายการที่15 ต่อมาครับรายการที่16พี่รายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อ2กษัตรลายเสือนะครับเลขคนจัเบอร์หมายเลข12พี่รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่รายการที่16นะครับต่อมาครับรายการที่17เพี่รายการนี้เลขคนจัเบอร์หมายเลข11นะครับหมายเลขเบิ้ลหมายเลขหนึ่งหนึ่งะครับรายการนี้รายการที่17ขอที่300บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่18พี่รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับโหเลขโคจัมเบอร์เลขหมายเลขมงคลจะสร้างเพียง9เหรียญในโลกรายการนี้เลขโคจัมเบอร์888นะครับเลขรวยพี่รายการนี้เลขรวยขอที่400บาทนะครับรายการนี้เลขรวยขอที่400บาทครับพี่นะครับเนื้อ3กษัตริย์นะครับ ต่อมาฮะรายการที่19วิพี่รายการที่19ครับรายการนี้เป็นเนื้อ 4K เลขคนจําเบอร,บอร์ตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข 3. รายการนี้ขอที่35 0ิบาทพี่รายการนี้ขอที่3 5 0ิบาทพี่แบคโรเดียมลายเงินทองแท้นะฮะสี่กษัตริย์นะพี่นะรายการนี้4ีกษัตริย์นะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการที่20นะครับเป็นเนื้อชุบแบล็โรเดียมนะครับแบล็โรเดียมพี่รายการนี้นะครับเลขมงคลด้วยนะรุ่นเลขมงคลหมายเลข5 5 5ครับรายการที่จะสร้างเพียง9เหรียญในโลก9เหรียญในโลกองค์นี้ผมขอแบ่งไปพี่ที่300บาทพอพี่ขอที่300บาทพ่อพี่นะครับรายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการย1ิบเอ็ดพี่รายการนี้พลาดไม่ได้เลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์คุยพืชลงยาแดงใหม่เลขหกกระดกซับแล้วรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รือรายการที่ย2ิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อ 4K ลงยาแดงครับเนื้อ 4K ลงยาแดงพี่รายการนี้รายการย2ิบสองเลขคนจัเบอร์มาเลข15บ้ารายการนี้ขอที่350บาทเช่นเดีย <thers> วกันพี่นะลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนน네ะครับนะต่อมาครับรายการที่23ารายการย3ิบสามเป็นอ่าย3ิบสากับ24รายการนะฮะเป็นเนื้อการะไหลเงินเหมือนกันครับเป็นเนื้อการะไหลเงินนะครับ <Theater> เดี๋ยวมาดูรายการที่2ี่ิบ สามกันหน่อยพี่เลขโคดนำเบอร์หมายเลขสิบรายการที่24ี่เลขโค้ดนำเบอร์หมายเลขหครับนะลองเลือกดูพี่ใครชอบถูกใจสององค์นี้เอาไปพี่สี่ร้อบาทพิเศษให้สหํารับเนื้อกันไหลเงินนะฮะเอาไปพี่มีคู่เดียวนะต่อมาครับพี่ชาลรายการถัดไปนะครับ รายการที่ยี่สิบห้ารายการยี่สิบ้าพี่อย่างเนนื้นเงินเลยครับรายการนี้เป็นเนือดชื่มเงินโบราณลงพื้นนะะคุยพื้นลงยาแดงเต็มสู่พี่เลขคนจัเบอร์หมาเลขสิบรายการนี้ขอที่สามรอยห้าิบาทพอรายการนี้ขอสา0รอิบาทพอพี่นะฮะลงยาหน้าหลังเลยยาแดงแพงเสมอพี่นะสวยสวยหมายเลขคนจัเบอร์หมาเลขสนะิบนี่ฮะสวยงามไปพี่นะครับนะเหมือน,น,นเงินเลยนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับนะ รายการสุดท้ายพี่รายการ26นะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาเขียวเนียวซับลงยาหน้าหลังครับจะสร้างเพียง30เหรียญในโลกเลขคนจบนร์ใหม่เลข28พี่ลงยาเขียวเนียวซับรายการนี้ขอ350บาทพอพี่รายการนี้ขอ3 5 0บาทพอพี่นะพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกัน,กนเลยทีเดียวครับเนี่ฮะกระไหลทองนะพี่นะรายการนี้นะครับในงานะพี่พ,พี่ชอบถูกใจรายการไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ